รูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก พิมพ์นั่งมารวิชัยหลังยัน ออกวัดคอกหมูปี 2485 เนื้อโลหะผสม หลวงพ่อจงอดีตเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างนอก ท่านได้สร้างและทำการปลูกเสกเอาไว้ในปี 2485 รูปหล่อโบราณหลวงพ่อจงรุ่นแรกออกวัดคอกหมู จัดสร้างขึ้นมาด้วยกัน3พิมพ์ เช่นพิมพ์นั่งสมาธิหลังยัน พิมพ์นั่งมารวิชัยหลังยัน พิมพ์พระพุทธหลังยัน ส่วนเนื้อโลหะที่นำมาหล่อเท่าที่พบมีเพียงเนื้อเดียว คือเนื้อโลหะผสมหรือทองผสม หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ยุคเก่าของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่มีความเก่งกล้า ทางด้านวิชาอาคมแขนงต่างๆเป็นอย่างสูง ไม่เป็นสองรองใครในเมืองกรุงเก่า วัตถุมงคลที่ท่านได้สร้างและปลุกเสกเอาไว้ ล้วนแล้วแต่เป็นของที่เปี่ยมล้นไปด้วยพุทธคุณที่สูงมากๆ มีประสบการณ์ให้เห็นเป็นที่ประจักษ์แก่สายตามาแล้วมากมาย คนในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง ต่างก็รู้ซึ้งถึงพุทธคุณของท่านกันดี ใครมีรูปหล่อโบราณพิมพ์ต่างๆของท่านเอาไว้ครอบครอง ก็ต่างหวงแหนด้วยกันทั้งสิ้น ปัจจุบันรูปหล่อโบราณออกวัดคอกหมู เริ่มที่จะหาดูได้ยากพอสมควร เพราะว่าจำนวนการสร้างนั้น จัดสร้างออกมาน้อยมากๆ จำนวนการสร้างของรูปหล่อทั้ง3พิมพ์ ไม่น่าจะเกิน 2,000 องค์ ส่วนพุทธคุณของรูปหล่อโบราณหลวงพ่อจงรุ่นนี้นั้น ดีครบเครื่องทุกด้าน แต่ที่เด่นๆก็คือเมตตาค้าขาย เมตตามหานิยมนิรันตรายแคล้วคลาดปลอดภัย มหาอุดอยู่ยงคงกระพันชาตรี กันผีกันคุณไสยต่างๆชะงัดนัก